จานสไลด์ ตาตื้นๆสวยๆ ตาบางๆเลย สั่งได้ดั่งใจ
อย่างเช่นสไลด์เอา6
เต็ง6ได้เลยนะครับ
เอา5 5เอี่ยวแล้วก็สไลด์
5 5เอี่ยว โต๊ดได้เลยนะครับ
สั่งเอี่ยว3เม็ด
เต็งเอี่ยวโต๊ดเอี่ยวต่ำไปเลยนะครับ แน่หลุดไปเม็ดหนึ่ง จริงๆเม็ดเดียวก็ตายแล้วนะครับ
สั่งเม็ดเดียวก็ตายแล้วครับเนี่ย เอี่ยว5 2 2เม็ดก็ได้3เม็ดก็ได้นะครับ
เต็ง6ได้เลยนะครับ
เทตกนะครับ แม่เหล็กไม่ค่อยไหวเลยนะครับ
สนใจติดต่อร้านไฮโลไฮเทคเพชรบางกง 0874159570 ขอบคุณครับ